บ้านไม้สองชั้นกั้นแบ่งห้องให้เช่าทั้งชั้นบนและชั้นล่างอยู่ในซอยเกียรตินุชซึ่งเป็นซอยเล็กๆแยกทางขวาจากปากซอยลาดพร้าวหกสิบสี่มาประมาณสองร้อยเมตร รั้วสังกะสีเก่าๆ กั้นอาณาเขตรอบบ้าน ประตูห้องเช่าส่วนใหญ่ยังปิดเพราะมันยังเช้า เกินกว่าที่คนกรุงนอนดึกจะตื่นมาสูดอากาศตอนพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นจากขอบฟ้า และยิ่งอากาศหนาวเย็นอย่างนี้ด้วยแล้วสมาชิกบ้านเช่า ที่ต้องฝากท้องไว้กับอาหารตามร้านค้า ยิ่งจะไม่ยอมลุกจากที่นอนง่ายๆ นายปทุม หนุ่มวัยรุ่นรูปร่างแข็งแรงสุขภาพดี เนื่องจากนิยมวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเข้าสวมชุดกีฬากางเกงผ้าร่มขาสั้น เสื้อยืดแขนยาว ขยับเท้าที่สวมผ้าใบกลางเก่ากลางใหม่ให้เข้าที่ขณะที่เดินลงมาจากบันไดไม้จากห้องเช่าชั้นบน สะบัดแขนขาเพื่อให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวสู้กับอากาศหนาวตอนเช้า ในตาของหนุ่มนักวิ่ง มองเห็นแผ่นกระดาษสีขาวเสียบติดอยู่หน้าประตูห้องเช่าห้องแรกชั้นล่าง แต่ยังมืดนัก มืดจนมองไม่เห็นความผิดปกติบางอย่างที่หน้าประตูห้องเช่าของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มลูกสาม ทุกอย่างของความผิดปกติมันชัดขึ้นเมื่อนายปทุมกลับจากวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้ากระดาษแผ่นนั้นยังเสียบอยู่ที่ประตู แทนที่จะเดินผ่านไปยังห้องพักของตนเอง นายปทุมเดินอ้อมไปที่หน้าต่างห้องเช่า ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเจ้าของห้องเช่าเป็นหนุ่มสำอาง มีอาชีพเป็นนักร้องลูกทุ่ง กระดาษมีข้อความแต่ทำไมกุญแจห้องที่คล้องบานพับไว้ ไม่กดให้มันเข้าล็อก คล้องไว้เฉยๆอย่างนี้เดี๋ยวข้าวของภายในห้องก็หายหมด นายปทุมคิดในใจ ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์นายปทุมดึงแผ่นกระดาษที่เสียบไว้กับช่องประตูมาอ่านดูข้อความที่เขียนด้วยปากกาอย่างรีบร้อน พี่แดง หนูพาลูกไปเที่ยวเดี๋ยวกลับลงชื่อสมส่ง และด้วยวิสัยธรรมดาของมนุษย์ ที่มีความอยากรู้อยากเห็นอีกเช่นกันนายปทุมหนุ่มนักวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า ดันบานประตูที่งับเข้าหากัน โดยไม่ได้ดึงกุญแจออกซึ่งก็ทำให้มองเห็นสภาพภายในห้องได้เกือบทั้งหมดและภาพที่ทำให้นายปทุมถึงกับช็อกค้าง ร้องออกมาด้วยความตกใจ โอ้ย อย่างนี้มันฆ่ากันตาย เสียงร้องของนายปทุม สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านใกล้เคียง และที่กำลังเดินผ่านไปมาที่หน้าบ้านเช่าแห่งนั้น พี่แดงถูกฆ่าตายอยู่ในห้อง ผมเห็นจริงๆป้า นายปทุมกระหืดกระหอบบอกให้หญิงมีอายุนางหนึ่งที่เช่าห้องอยู่ใกล้ๆกันทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่อยๆเล่าช้าๆเห็นอะไรพ่อคุณ เพื่อนบ้านหญิงเจ้าเหนือวัยดึกสวมผ้าถุงลายดอกสีสด แม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นเท่าใด ก็ไม่ยอมสวมเสื้อมากกว่าหนึ่งตัว เห็นอะไรในห้องจ๊ะ พี่แดงคนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งไงป้าถูกฆ่าตาย ผมเห็นมีเลือดเต็มห้องเลย ชาวบ้านในละแวกนั้น แยกตัวกันจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ เหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นภายในห้องเช่าห้องแรกชั้นล่าง มีทั้งที่รู้จริงและไม่รู้จริงกลุ่มใหญ่ยืนออกกันแน่นอยู่บริเวณหน้าห้องเกิดเหตุ อีกสิบกว่าคนกำลังผลัดกันแง้มดึงประตูดูภาพเหตุการณ์ภายในห้องกุญแจยังคล้องบานพับประตูอยู่อย่างเดิม ป้าห้องไหนที่เกิดเหตุฆ่ากันตาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสน.หัวหมาก ในเครื่องแบบสองนายสอบถามจากหญิงชาวบ้านที่ยืนอยู่ในกลุ่มไทยมุงห้องแรกชั้นล่างที่กำลังยืนมุงดูกันแน่นนั่นแหละคุณตำรวจ เอาที่ยืนมุงกันน่ะหลบให้ตำรวจเขาเข้าไปดูบ้างจับพวกคุณ หญิงวัยกลางคนรูปร่างผอมเกร็งตะโกนบอกให้ทุกคนเว้นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปถึงห้องเกิดเหตุฆาตกรรม โอ้โห เสียงอุทานเซ็งแซ่สับสนไปหมดเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องเช่า ทำให้มองเห็นร่างของหนุ่มเจ้าของห้อง ที่นอนหงายจมกองเลือดอยู่กลางที่นอน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบนับสิบนาย ก็เดินทางมาถึงอย่างที่เกิดเหตุ พันตำรวจโทคำรณมุสิกเลิศสารวัตรใหญ่สน.หัวหมาก พันตำรวจโทมนัสนานิติธาดาสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีสมบูรณ์ ยุทธพงศ์สารวัตรปราบปรามพันตำรวจเอกนายแพทย์อาภรณ์รัตตปกรณ์ แพทย์เวรจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ร่วมกันสอบสวนชันสูตรพลิกศพชายผู้ตายภายในห้องเช่าที่เกิดเหตุ ผลการชันสูตรพลิกศพของชายผู้ตายในเบื้องต้น เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง ผู้ตายสวมกางเกงขาสั้นลายสก๊อตเพียงตัวเดียว สภาพศพนอนหงายอยู่กลางที่นอน ซึ่งปูยาวกับพื้นห้องผ้านวมสีคล้ำผืนใหญ่ ปิดคลุมศีรษะใบหน้าไว้เพียงแต่มองเห็นสภาพศพท่อนอกและท้องเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายต้องกลืนน้ำลายตัวเองอย่างไม่รู้สึกตัว ต่อความเหี้ยมเกรียมในเบื้องหน้ามีดยังปักคาท้องอยู่เลยครับพี่หมอ พันตำรวจโทมนัส หน้านิติธาดาพูดพร้อมกับก้มตัวลงดึงผ้านวมที่คลุมหน้าศพออกตามใบหน้าถ้าจะมีอีกสิบกว่าแผลพี่หมอช่วยผมหน่อยนะครับ นายน้อง แหม คนแทงถ้าจะเหี้ยมเอาเรื่องจริงๆ พันตำรวจเอกนายแพทย์อภรณ์ นั่งยองๆอยู่กลางที่นอนใกล้ศพไฟฉายในมือสว่างจ้าส่องตรวจดูบาดแผลตามใบหน้าที่เกลอะกลังไปด้วยเลือดแห้งแผลลึกๆนับสิบแผลที่หน้าผากแก้มลำคอหน้าอก ปากแผลถูกคราบเลือดจับหนา สร้างความเวอร์วังให้ชัดยิ่งขึ้น แผลตามหน้าผากแก้มถูกของมีคมคล้ายปลายมีด ทิ่มๆไปทั่ว แผลลึกไม่เท่ากัน พรุ่งนี้ตรวจละเอียดอีกทีที่นิติเวชดีกว่าน้อง กะโหลกศีรษะยุบแถบนี้ด้วย ไอ้หนูขอกระดาษเช็ดเลือดแถวนี้หน่อย แพทย์เวรจากโรงพยาบาลตำรวจ ร้องขอกระดาษฟางจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อเช็ดเลือดที่จับตัวเหนียวเหนอะตามเส้นผมบริเวณศีรษะแถบขวา กะโหลกแตกยุบลงไปเข้าใจว่าจะถูกของแข็งที่มีน้ำหนักถ่วง พี่ว่าน่าจะเป็นขอนนะน้อง ให้ตำรวจช่วยกันหาในห้องให้ละเอียดหน่อย ถังขยะข้างบ้านเพราะเป็นวัตถุพยานในคดี บาดแผลลักษณะนี้ ทำให้เสียชีวิตได้ พรุ่งนี้ก็คงจะทราบว่าเสียชีวิตเพราะบาดแผลนี้หรือไม่ พันตำรวจเอกนายแพทย์อภรณ์แจ้งให้สารวัตรสอบสวนสน.หัวหมากทราบเพื่อดำเนินการตรวจค้นหาค้อนมรณะ เจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบสี่ห้านายแยกย้ายกันตรวจค้นในห้องเช่าที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ใต้กองผ้าห่มกองเสื้อผ้ากระดาษหนังสือพิมพ์ถูกฉีกออกขยำทิ้งที่มุมห้องด้านในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่ง จับมันขึ้นมาคลี่ดูคราบเลือด และแล้วขอนด้ามไม้ขนาดกลางก็ถูกค้นพบ มันซุกอยู่ใต้กองกระดาษหนังสือพิมพ์ พบแล้วครับพบแล้วครับผมค้อน เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนั้นตะโกนขึ้นด้วยความดีใจ มีคราบโลหิตกลุ่มใหญ่ในซอกไม้ นี่คงพอจะตรวจหาหมู่โลหิตได้ แต่มีเส้นผมติดอยู่ด้วย หาถุงพลาสติกมาใส่ค้อนกับเส้นผมไว้ดีกว่านะน้อง วัตถุพยานสำคัญถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีพร้อมกับอาวุธปลายแหลม ยาวสิบสองนิ้วด้ามทำด้วยพลาสติกที่ถูกดึงออกมาจากท้องของผู้ตาย และในสายของวันเดียวกันพันตำรวจโทมนัส นาคนิติธาดาสารวัตรสอบสวนสน.หัวหมาก ก็ได้สอบปากคำนายปทุมหนุ่มนักวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าอย่างละเอียดอีกครั้ง ตอนกลางคืนครับ ผมเป็นคนนอนดึกตื่นเช้าครับ เมื่อคืนผมได้ยินเสียงพี่แดงทะเลาะกับเมีย พอจับความได้ว่าเป็นเรื่องพี่แดงไปชอบกับผู้หญิงอื่น เสียงผู้หญิงพูดอาฆาตว่า ไม่มีทางอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็เถียงกันด่ากันอีกนานจนผมหลับ ตอนเช้าผมก็เห็นกระดาษเสียบอยู่ที่หน้าประตู ตามที่ผมได้เล่าให้ฟังตอนแรกนั่นแหละครับท่านสารวัตร พยานแวดล้อมอีกหลายคน ที่มีความใกล้ชิดกับคนตายนายพิรม พ่อเลี้ยงหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสองปีพักอยู่บ้านในซอยประชาสันติเขตห้วยขวางได้เข้าพบกับพันตำรวจโทมนัสพร้อมกับคำให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ผมมีอาชีพเล่นลิเกครับเมื่อก่อนก็เป็นพระเอก ตอนนี้แก่แล้วก็เป็นพ่อพระเอกพ่อนางเอกไปตามเรื่องเล่นประจำอยู่วิกลิเกหลวงยอดรัก คนตายชื่อสมชายชื่อเล่นแม่เขาเรียกไอ้แดงแต่นามสกุลใช้นามสกุลของพ่อ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆครับไม่ใช่พ่อจริงก็เหมือนพ่อของเขาแหละครับเขาได้กับแม่สมส่งหรือแม่แหม่มมาสักสี่ห้าปีเห็นจะได้ ตอนนั้นพ่อแดงเขายังเป็นนักร้องลูกทุ่งอยู่วงชินกรไกรลาศ ไปแสดงที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็เลยชอบพอได้แม่สมส่งมาเป็นเมียเห็นว่าแม่สมส่งมาดูดนตรีทุกคืนอยู่กันก็มีลูกชายสองคน ไอ้ตัวเล็กเป็นผู้หญิงมีเรื่องทะเลาะกันครั้งหนึ่งไม่รู้แม่สมส่งเขาทิ้งลูกหนีไปอยู่ที่ไหนประมาณสักหกเจ็ดเดือนเห็นจะได้ แล้วก็เพิ่งจะกลับบ้าน คราวนี้ ได้เดือนหรือไม่ถึงเดือน ผมจำไม่ค่อยแน่ใจ นายพิรมให้การ คนตายประจำอยู่วงสุรชัยสมบัติเจริญใช่หรือไม่ครับ พันตำรวจโทมนัสถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ใช่ครับเพิ่งเข้าวงลูกทุ่งสุรชัยได้ราวปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม พ่อแดงเขาเป็นโฆษกอยู่ตลาดโชคชัยสี่ เวลาว่างจากเดินสายวงดนตรี เลยไปรู้จักกับแม่แอด เจ้าของร้านเสริมสวยในตลาดโชคชัยสี่ ทางแฟนใหม่เขายินดีจะเลี้ยงลูกให้ทุกอย่าง แม่สมส่งนี้ก็หวนกลับมาอีกก็เลยเกิดเรื่องนี้แหละครับใจคอเหี้ยมเกรียมเหลือเกิน ตบตีด่าลูกที่ ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจกลัวแม่จะทำร้ายลูกผมสงสารไอ้หลาน คนโตเรียนหนังสือเก่งด้วยครับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบห้านายของสน.หัวหมากซึ่งนำโดยร้อยตำรวจเอกสุทธินาถสุดยอด ก็ลุยขึ้นเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ วกกลับมาแม่กลองสมุทรสาคร และจุดที่น่าสนใจคือ จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อล่าตัวแม่มสาวลูกสามจอมเหี้ยม ใช้ขวานสังหารเหี้ยมผัวตัวเองเวลาหลับก่อนจะกระหน่ำซ้ำอีกสิบเจ็ดแผล แล้วเหน็บมีดมรณะไว้ให้ดูต่างหน้าที่ท้อง นี่แหละครับมันเป็นเรื่องราวของความรักและความแค้น ลงท้ายก็ฆ่าซึ่งมีให้เห็นและเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสังคมไทย ก็ติเตือนกันไว้ตรงนี้นะครับ จะรักจะแค้นปานใดก็ตามอย่าด่วนตัดสินใจด้วยการกระทำที่รุนแรงมันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกครับนอกจากจะเลวลงจงหาทางออกที่ดี และให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองในที่สุด ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ